เดี๋ยวทริปนี้เราจะมาเดินป่ากันที่ไหน
น้ำตกผาแตกจังหวัดกาญจนบุรีอีกแล้ว
อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม อุทยานเดียวกับที่เดินสันนอกวัว แต่ว่า
อืม
จะอยู่คนละหน่วย อันนั้นอยู่ตรงป้อมปี่ อันนี้เราต้องมาลงทะเบียนที่หน่วยเกิงกระเวีย ก็จะอยู่ก่อนถึงป้อมปี่นิดนึง
ใช่ แต่ว่าเรามาก่อนวันไงเราวันนี้เรามาวันที่25เพราะว่า
ใช่ 25 กุมภา
เรามาเตรียมตัวเพื่อจะเดินพรุ่งนี้เช้า
ใช่พรุ่งนี้เช้าเขาให้ลงทะเบียน8 โมง
อืม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะเตรียมตัวขึ้นน้ำตกผาแตกกัน
ต้องตื่นกันแต่เช้าเพื่อมาเก็บเต็นท์ด้วยนะ
โอ้โห <laughs> เออ
6 โมงเช้า
นี่กางเต็นท์เสร็จแล้ว
อืม
ที่ลานกางเต็นท์นี่ก็มี น้ำตกเกิงกระเวียน้อยด้วยนะ
มีเล็กๆให้เล่นน่ะถ้าใครอยากเล่นแบบมินิมินิอ่ะ
<laughs> มินิ มาก
เออ
เดี๋ยวไปดู
เนี่ย
กันว่าน้ำตกเล็กๆเป็นไง ตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ตรงที่
นี่
หลังเรากางเต็นท์เลยนี่ เรากางเต็นท์ตรงนี้
ใช่
ข้างหลังก็จะเป็นน้ำตก มันชื่อว่าน้ำตกเกิงกระเวียน้อย
ก็เล่นได้นะถ้าใครอยากเล่นตรงเนี้ยแค่เนี้ยเออก็แล้วแต่นะ
<laughs> เล่นได้
เล่นได้แหละเออ
นี่
เรามาเล่นก่อนก็ได้แต่ว่ามาเก็บไว้เล่นพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้เราไปแล้ว ยัง
ตอนนี้เราก็อยู่ ตรงจุดเริ่มเดินไปน้ำตกผาแตก กันแล้ว
ใช่
นี่ <laughs> ยังเป็นทางรถลูกรังอยู่
นั่งรถมาไกลอยู่เหมือนกัน
<laughs> ตูดกระเทือน
เออ มันก็เริ่มเดิน เดินไปเรื่อยๆดูทางกันไปนะ
ใช่ ไปดูทางกัน
คุณเอามาให้พี่เดี๋ยวพี่ก็มีเหมือนกันนะ
ใหม่ก็มี
เออ
จับฉลากได้มา
อะไรนะ
จับฉลากได้มาในกระเป๋าเนี่ย
หน้ายังยิ้มอยู่
ตอนนี้หน้ายิ้มแย้ม มันถึงจะเดินช้อปปิ้งเหรอ
เนี่ยอีก6 กิโลเริ่มเหรอ
ใช่เพิ่งเริ่มนะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเมื่อกี้คือเฉยๆเมื่อกี้
เมื่อกี้วอร์ม
warm ให้เราเฉย
นิ่ม
เดินตามร่องดินนิ่มใช่ไหมเออนิ่มมาก
ทำดีมากสองคน เป็นการชะลอความเร็ว
เดี๋ยวนะเก็บโทรศัพท์ก่อน มันมีร่องที่เปียก เดี๋ยวโทรศัพท์ ตรงนู้นก็เปียกเหมือนกันอยู่ดีอ่ะ
เหรอ
เออ แค่เปียกน้อยกว่านิดนึง นี่ไงมันก็มาเจอกันพอดี
นี่เปียกไปนิดเดียวเอง
เปียกนิดเดียวไง
เออ
เราลุยเลย เมื่อก่อนอ่ะไอติมก็พี่ชายติมแต่ก่อนนะพี่ชายติมกินไม่เหมือนพี่เลยพอทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ไม่เจอกันไอติมมันก็เอาใหญ่แล้วมันกินก็กินก็ใหญ่
โอ้โห
โห หนามมันเยอะอยู่
เออเยอะมากเลยอ่ะ
ระวังของความจะเกี่ยวไง เขาถ่ายรูปไว้แล้วไม่เคยเห็นหนามไผ่อะ
อีก2 กิโล
อีก2 กิโล เราแถวนี้ เดี๋ยวถามเขากินข้าวตรงไหนเพราะว่าไปตรงนู้นที่มันเยอะก็กินข้าว
อ่า
อยากเปียกน้ำหรือไม่อยากเปียก
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่อยากเปียกก็ได้เดินบนหิน
แล้วจะข้ามไปยังไงตรงนั้นอ่ะ ฮะ
โอ้ my god น้ำเย็น
โอ้โหน้ำเย็นอีกแล้ว
ต้องหาตรงนั้นสัญญาณโทรศัพท์
อาจจะ โหนี่ถ้าลงตรงนี้นี่ลึกขึ้นเลยฝ่ามือเนี่ย
เออ ไป let's go
โอ้ยหินเต็ม
let's go let's go น้ำไฟใส่รองเท้าอ่ะ อุ้ยต้นนี้สวยเนาะ
อืม
ดูใบมันดิ
เออ
ใบแบบเป็นสีอ่อนๆอ่ะ เนี่ยกางเต็นท์แล้วเนี่ย
ใกล้ถึงแล้ว
ถึงจุดกางเต็นท์แล้วจ้า เราฟังให้เราใช่ไหม
ใกล้ถึงแล้ว อันนี้ของลูกหาบเปล่า
เออ
ของเราน่าจะเดินไปอีกอ่ะ นี่ไงลูกหาบเราปะ
ไหนลูกเราจำหน้าไม่ได้เลย
มันใช่ปะ อ๋อ
อยู่ไหนอ่ะคุณ
นี่กลาง
ตรงนู้นเหรอคะ
น้ากลางให้แล้วใช่ไหม
ขอบคุณค่ะลูกกลาง
อ๋อ
อ๋อนึกว่ากลางให้แล้ว
ตรงนี้
ครับ
เขากลางไฟชี้ให้ไป ไฟชี้กลาง
อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่เหรอ
นี่ไงห้องน้ำอยู่นี่
ในห้องน้ำ
นี่ไงดำ
อ๋อ อันนี้คือของเราใช่ไหม
ๆใช่
ตอนนี้มาเดินถึงแล้ว
<laughs> ชิลมาก
ชิลมากเดิน6 กิโลถึงแล้วอ่ะ แต่เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำต้องไปน้ำตกต่อ อืม
ไปกางเต็นท์ก่อน
เออกลายเป็นก่อนแบกมานะ
ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้ว
เป็นของแก๊งเรา เออ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกกัน
นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปน้ำตกผาแตกกัน
เออทางไปน้ำตก เป็นไงไม่รู้ ระวังระวัง เล่น
เวนเจอร์มาก
ไม่ค่อยเย็น
เป็น
โอ้ยน้ำเย็นมาก
ต้องมีเจ้าหน้าที่นำไปด้วย ทางมัน อย่างนี้
ว้าย ขอแชร์รูปก่อน
โหเย็นเจี๊ยบ เนี่ย นู่นแล้วไปทางนู้นโอ้โห ไปไหนอะ
ไปไม่ได้ ใจเอ๋ อาย
อุ้ย
อุ้ยน้ำลึกอ่ะ
ลึก เดินดูดีๆนะลื่นอ่ะ
ว้ายระวัง
เกือบลง
ระวังนะ
นี่ขึ้นมานี่เลย ลื่นนะเนี่ย นั่นนะ นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นทาง
เริ่มต้นค่ะจริงๆควรใส่ชูชีพเลยหรือเปล่าวะ
ทำไมอะ
หรือเปล่าไม่รู้หนูไม่รู้เหมือนกัน
ยังก็ได้ ถ้าขี้เกียจถือก็ใส่ดิ
พี่เขาก็ไม่ได้บอกอะไร อันนั้นพี่โฟสอะนะ
หินเนี่ย
เขารอไต่ขึ้นข้างบนนะ เจ็บไหมอ่ะพี่น้อง หายยัง มันน่าจะแสบอ่ะ
แต่
แสบ
อันนี้คือทำอะไร
ถ้าพี่ใหม่แบบจะถ่ายกับผีเสื้อไง
เออหนาว
ตัวไอ้นี่เลยว่ะ
ไม่ไหวบอกไหว ใช่ น่าจะ
โอ้ เดี๋ยวตอนมาเราอันนี้เยอะป่าวะ
ไม่น่าปะ
เมื่อกี้เราไม่ได้มาทางนี้ป่ะ
ไม่ใช่ตอนกลับไม่น่าจะกลับทางนี้นะ เมื่อกี้เราขามาเราขึ้นข้างบนไปนู่นไง
เอาย่อนตูดนะตรงเนี้ยบอกเลยว่าลื่นมากลื่นโคตรๆด้วย
ใช่
ลื่นมากนะ
ใช่
ใช่ใช่ ลื่นสุดๆลื่นมากๆเละด้วย
อุ้ย เละด้วย อย่าง ข้างล่างนี่อย่างเละอะตรงเนี้ย
ลื่นนะพี่กัน
จะถ่ายตรงไหน
ไม่ เออ
ระวังลื่นนะตรงนี้ลื่น
ไปนะ
ทำไม หนาว ไม่ลึกเหรอ
ไม่รู้ ไปเลยหมดเลยไปไป ไปเลยโอ้ยของสวยนี่ นี่นี่นี่ได้แผลมาด้วยนี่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 
วันนี้ก็ วันกลับแล้วกำลัง
เก็บของเก็บเต็นท์กัน
เก็บเต็นท์อยู่
หลังที่ทริปนี้ได้แผลเยอะมากมาก
อืม
ทั้งมือทั้งแขนทั้งขาทั้งตูด
<laughs> ล้มเยอะมากลื่น
แต่มันสนุกไงแม่งสนุกสุดเหวี่ยงต้องมาต้องมาเฮ้ยจริงๆเดินใกล้
ใช่สนุกมาก มันมากอ่ะ
มันมากใครหัดเดินใครเดินมาได้สนุก
ใช่ เดินง่ายมาก
ง่ายๆชิวๆ
อืม มีขึ้นเขาแค่แบบช่วง500
เล่นน้ำตก
เมตรนิดเดียว
อืม แล้วก็แบบ
ที่เหลือก็แบบเดินเรียบๆไปละ
แบบ เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า
นะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวติดตามดูกันด้วยนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็บ๊ายบาย